คุณผู้ชมครับทำเอาเหล่าบรรดาขาเผือกเนี่ยอดใจรอไม่ไหวจริงๆครับอยากรู้ซะเหลือเกินว่านักร้องคนดังคือใครภายหลังเพจดังออกมาเปิดประเด็นว่ามีดารานักร้องเนี่ยแอบคบชู้นอกใจแฟนอีกแล้วแถมมีคลิปในรถที่เตรียมเปิดแฉอีกด้วยเพจดังอย่างเพจอีซอขยี้ข่าวอีซอครับออกมาโพสต์ปริศนาชวนขนลุกพร้อมกับแนบภาพคลิปวิดีโอหลายไฟล์ที่ระบุว่าเป็นคลิปในรถของนักร้องเสียงดีคนหนึ่งพร้อมกับแคปชั่นที่ทำเอาขาเผือกตาลุกวาวว่าเตรียมมาร์คขอบตาดำรอใส่ใจได้เลยคลิปในรถของนักร้องคนนี้ที่ร้องเพลงได้นิดหน่อยคบชู้นอกใจแฟนเร็วๆนี้ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าภายหลังการโพสต์ของเพจอีซอขยี้ข่าวอีซอเนี่ยมันทำให้ชาวเน็ตหลายคนเนี่ยหรือว่าขาเผือกหลายคนเนี่ยค้างคาใจกลัวว่าวันนี้จะนอนไม่หลับครับว่าอยากรู้ว่าว่านักร้องที่แอบนอกใจแฟนที่เป็นนางเอกเนี่ยคือใครกันแน่ซึ่งต่อมาครับทางไทยรัฐบันเทิงก็เรียกว่าขยี้ให้มันหนักไปกว่าเดิมครับโดยการออกมาเล่านิทานว่ามีนิทานเล่าอีกแล้วณมณฑลไถกัวมีหนุ่มชาวบ้านเล่าวีรกรรมของพระเอกที่มีนามว่าก๋วยเจ๋งคนดีคนเดิมก๋วยเจ๋งตีท้ายครัวหนุ่มชาวบ้านทั้งที่ก๋วยเจ๋งมีแฟนสาวนางเอกอึ้งยงอยู่แล้วย้อนกลับไปเมื่อเจ็ดปีครับหนุ่มชาวบ้านคบหากับแฟนสาวชาวบ้านที่ต่อไปจะใช้ชื่อว่าน้องแฟนดูใจวางอนาคตกันมาร่วมเจ็ดปีอยู่ๆครับโดนก๋วยเจ๋งเนี่ยพระเอกภาพลักษณ์ดีมาตีท้ายครัวทั้งที่ก๋วยเจ๋งเนี่ยก็มีแฟนเป็นอึ้งยงอยู่แล้วเรื่องเพิ่งเกิดสดๆร้อนๆหนุ่มชาวบ้านจับก๋วยเจ๋งกับน้องแฟนได้คาคอนโดตอนตีสองครึ่งจุดเริ่มต้นความโป๊ะเริ่มเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วน้องแฟนเนี่ยไปเป็นผู้ช่วยของผู้จัดการก๋วยเจ๋งหลังๆเริ่มขยับเป็นเลขาก๋วยเจ๋งวันที่เกิดเรื่องก็ไปงานด้วยกันและต่อด้วยปาร์ตี้วันเกิดน้องแฟนบอกหนุ่มชาวบ้านว่าเนี่ยเดี๋ยวทำงานเสร็จหนูจะกลับไปหาพี่นะไม่เกินตีสองจะถึงห้องแต่ขอไปส่งผู้จัดการกับก๋วยเจ๋งที่บ้านก่อนแต่หนุ่มชาวบ้านต่อมเอ๊ะชักทำงานเพราะหลังๆในน้องแฟนเริ่มทำตัวแปลกๆหนุ่มชาวบ้านเลยเริ่มเช็ค Find My Phone จนคืนวันเกิดเหตุช่วงเที่ยงคืนนิดๆน้องแฟนยังบอกหนุ่มชาวบ้านว่าเนี่ยกินข้าวอยู่กับพี่ผู้จัดการแต่พอเช็ค Find My Phone กลิ่นพิรุธมาเต็มพอพบว่าน้องแฟนไปอยู่ที่คอนโดแห่งหนึ่งไหนบอกกินข้าวทำไมไปโผล่คอนโดหนุ่มชาวบ้านเลยตัดสินใจพุ่งไปที่คอนโดแห่งนั้นหนุ่มชาวบ้านนั่งรอที่ล็อบบี้อยู่พักใหญ่แล้วก็โป๊ะเชะน้องแฟนกับก๋วยเจ๋งเดินลงมาด้วยกันตอนตีสองครึ่งหนุ่มชาวบ้านจับต้นชนปลายทันทีเช็คพิกัดมาอยู่ที่คอนโดตอนเที่ยงคืนครึ่งเดินลงมาจากคอนโดตอนตีสองครึ่งเกือบสามชั่วโมงก๋วยเจ๋งกับน้องแฟนเขาทำอะไรกันเมื่อเขาเห็นจึงมีการเรียกทั้งคู่แต่ก๋วยเจ๋งกับน้องแฟนทำเป็นไม่ได้ยินแล้วโกยตีนหมาหนีไปขึ้นรถก่อนจะบึ่งรถหนีไป ซึ่งรถเนี่ยเป็นรถของหนุ่มชาวบ้านด้วยนะแม้หนุ่มชาวบ้านจะพยายามวิ่งตามรถแต่ก็ไม่มีใครสนใจหนุ่มชาวบ้านพยายามโทรหาแต่น้องแฟนไม่ยอมรับสายเขาเลยแชทเรียกให้มาเคลียร์และเอาตัวก๋วยเจ๋งมาเคลียร์ด้วยถ้าไม่มาจะเอาหลักฐานที่มีแฉให้หมดผ่านไปครึ่งชั่วโมงน้องแฟนกลับมาแต่ก็ไร้เงาของก๋วยเจ๋งมาด้วยซึ่งน้องแฟนจนมุมเลยยอมรับสารภาพกับหนุ่มชาวบ้านหมดเปลือกว่าคุยกันตอนไหนเริ่มจากอะไรทำแบบนี้มากี่ครั้งแล้วหลังเกิดเรื่องหนุ่มชาวบ้าน ดี เอ็ม ไปหาแต่ก๋วยเจ๋งไม่อ่านแล้วก็ไม่ตอบเขาจึงโทรหาผู้จัดการของก๋วยเจ๋งเพื่อเล่าว่าเจออะไรมาบ้างและรู้ทุกอย่างแล้วก็รู้ว่าผู้หญิงมีแฟนและตัวเองก็มีแฟนแล้วทำไมทำแบบนี้ทำไมไม่ห้ามปรามกันผู้จัดการบอกว่าห้ามไม่ได้เขาไม่รู้ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยมีแฟนแล้วเห็นบอกว่าเลิกกับแฟนได้ สองถึงสาม เดือนแล้วและวางสายไปก่อนจะโทรกลับมาแจ้งว่าทั้งก๋วยเจ๋งและผู้จัดการจะไม่ยุ่งกับน้องแฟนอีกเรื่องทั้งหมดให้หนุ่มชาวบ้านกับน้องแฟนไปเคลียร์กันเองจบปิ๊งหนุ่มชาวบ้านมืดมนหนทางไม่เข้าใจว่าก๋วยเจ๋งเป็นถึงพระเอกแฟนก็มีแล้วทำไมยังมาอะไรกับแฟนชาวบ้านอีกคำขอโทษสักคำก็ไม่มีไม่กล้าแม้แต่มาคุยกันแมนๆอย่างเป็นลูกผู้ชายหนุ่มชาวบ้านเลยตัดสินใจส่งข้อมูลที่เก็บมาทั้งหมดให้กับอึ้งยงแฟนสาวของก๋วยเจ๋งเพราะมันไม่แฟร์ที่คนดีๆอย่างอึ้งยงจะไม่ได้รู้อะไรเลยและปล่อยให้ก๋วยเจ๋งลอยตัวด้วยภาพลักษณ์เท่ๆต่อไปและนี่ก็อาจเป็นเหตุผลที่ช่วงนี้ไร้เงาของก๋วยเจ๋งบนโซเชียลอึ้งยงก็เป็นไปได้เป็นนี่เป็นอึ้งยงก็ไม่ทนขณะที่ล่าสุดครับทางด้านของข่าวสดบันเทิงก็ไม่รอช้าครับต่อสายตรงไปหาผู้จัดการของโตโน่ภาคินทันทีหลังหลายคนเนี่ยเริ่มโยงประเด็นมาที่โตโน่แล้วกับประเด็นนอกใจนางเอกดังซึ่งยอมรับว่าโตโน่กับนิชาห่างกันสักพักแล้วผู้จัดการของโตโน่ชี้แจงนะครับว่าช่วงที่พักฟื้นหลังจากการผ่าตัดเนี่ยทำให้ตอนนั้นเธอไม่สามารถขับรถได้เลยเลยมีการว่าจ้างผู้หญิงคนนี้มาเป็นผู้ช่วยรายวันขับรถทำโน่นทำนี่ให้ในช่วงระหว่างนั้นคือโตโน่กับนิชาเนี่ยมีปัญหากันอยู่ในช่วงปรับจูนหาทางกันว่าจะยังไงตามประสาคู่รักทั่วไปความสัมพันธ์คือห่างกันแต่ยังไม่ได้เลิกกันอยู่มาวันหนึ่งแฟนของผู้หญิงคนนี้โทรมาหาตนบอกว่าแฟนเขากับโตโน่เนี่ยไปมาหาสู่กันไม่รู้หรือยังไงว่ามีแฟนอยู่แล้วตนก็เลยบอกไปว่าจะรู้ได้ยังไงตอนเขามาทำงานด้วยเนี่ยเขาก็ป่าวประกาศกับคนทั้งทีมว่าเขาโสดเขาเลิกกับแฟนมาจะเป็นปีแล้วซึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้มีใครใส่ใจอะไรเพราะเป็นเรื่องที่พูดกันในวงกินข้าวอีกอย่างไม่ใช่เรื่องของตนเลยบอกว่าคุณไปเคลียร์กันเอาเองหลังจากนั้นพอโตโน่รู้ว่าเขามีแฟนแล้วเลยบอกกับฝ่ายหญิงไปว่าผมไม่ยุ่งและบอกให้ไปเคลียร์ปัญหาของคุณกันเองไม่เกี่ยวกับผมโตโน่ก็คือตัดเลยถามว่าผู้หญิงคนนี้กับโตโน่ได้คุยหรือคบกันไหมยอมรับว่าเขาคุยกันจริงแต่ไม่ได้ถึงขั้นว่าเป็นแฟนเพราะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆประมาณสองอาทิตย์หลังจากที่ตนรู้เหตุการณ์ก็รู้สึกช็อกและก็ให้ผู้หญิงเนี่ยออกจากงานเลยเพราะเขาโกหกทุกอย่างซึ่งแฟนของผู้หญิงยังโทรมาถามตนเลยว่าแล้วแฟนของเขายังจะได้ทำงานต่อไหมตนยังบอกว่าทำไมตนต้องเอาคนที่โกหกตนมาทำงานด้วยอีกล่ะเมื่อถามว่าช่วงที่โตโน่ห่างกับนิชาแต่ยังไม่เลิกกันกลัวคนมองว่าเป็นการนอกใจไหม ทางด้านของผู้จัดการก็บอกว่าถามว่านอกใจไหมเท่าที่รู้คือเขาแค่คุยกันแต่ยังไงก็เชื่อว่าข่าวนี้มีผลกระทบกับโตโน่แน่ๆเพราะคนที่ตั้งใจแฉก็พร้อมจะทำทุกอย่างอยู่แล้วส่วนว่าตอนนี้สถานะความสัมพันธ์ของโตโน่กับณิชาเป็นยังไงอันนี้มันเป็นเรื่องของเขาเราไม่สามารถรู้ได้จริงๆ